รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
ช่วง มหาชนคนบุญ
น้ำใจไทยแลนด์แดนไทย ไปด้วยกันเถอะจะเปิดเมืองไทย จะไกล
สวัสดีค่ะ ช่วงมหาชนคนบุญ และวันนี้ไทยแลนด์แดนไทยไปกับสุดนะคะ มีอะไรอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ไทยแลนด์แดนไทยพาเที่ยว ไปที่วัดลาดบัวขาวตำบลหัวไทรอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา ปัจจุบันท่านพระครูใบดีกาจักริดมหาปุญโญเป็นเจ้าอาวาส วัดลาดบัวขาวตั้งอยู่บนเนื้อที่ ยี่สิบเก้า ไร่ หนึ่งงาน สี่สิบสี่ ตารางวา มีพระเกจิอาจารย์หลวงพ่อเชิด จันทสุวรรณโน นามสกุลเดิมสุนทรวิจารณ์ อดีตเจ้าอาวาส ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อย เป็นที่เคารพและศรัทธาของชาวบ้าน ศิษยานุศิษย์มากมาย ท่านเป็นพระฝ่ายวิปัสสนาธุระ เดินธุดงค์ตลอดชีวิต เป็นพระผู้นำขบวนรุกขมูล ปีละประมาณ ห้า เดือน มีพระไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย รูป มีคฤหัสถ์ติดตามประมาณ ยี่สิบ คน บางครั้ง ท่านออกธุดงค์นานถึงประมาณ สองถึงสาม ปี จึงกลับวัด ท่านไม่สนใจในตำแหน่งลาภยศใดๆ ท่านช่วยเหลือรักษาคนวิกลจริต ล้างอาถรรพ์ เสน่ห์มนต์ดำ ด้วยมิตรโตอาคม อาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมาก วาจาสิทธิ์ มีพลังจิตสูง แปลงกายเป็นเสือสมิงได้ หายตัวได้ ย่นระยะทางได้ ด้วยประวัติของหลวงพ่อเชิดวัดลาดบัวขาวยังมีอีกมากมาย คอยติดตามชมในตอนต่อไป ภาพบรรยากาศงานบุญวัดลาดบัวขาว กฐินสามัคคี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โรงทานแจกจ่ายให้รับประทานฟรี แบบอิ่มบุญอิ่มท้องของอร่อยมากมาย เข้าแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ขบวนองค์กฐิน ร่วมพลังบุญแห่รอบโบสถ์สามรอบ ตามแบบประเพณี หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว เวียนครบสามรอบ ขึ้นศาลาติดแอร์เย็นสบาย เข้าสู่พิธีกรรมทางศาสนาตามขั้นตอน เจ้าภาพถวายผ้าพระกฐิน ถวายผ้าป่าด้วยปัจจัย เพื่อจะนำไปสร้างถนนคอนกรีตให้แล้วเสร็จ แล้วเสร็จ ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี วัดลาดบัวขาว ปิดทองหลวงพ่อเชิด ทำบุญทักษิณานุปทาน ครบรอบปีที่ หกสิบแปด ในวันที่ แปดถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชมลิเก สองคืน สองคณะ นพรัตน์ไม้หอม เขี้ยวเพชรทองทา มหรสพชมฟรี ทำบุญได้โชค แล้วพบกันที่วัดลาดบัวขาว ตำบลหัวไทร อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา